โอ้โหแดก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  นี่มีดยิงมานี่โอ้ย
ระวังระวังกระโดดคันหัวยิงหัวได้
โอ้โหโทษ อ่ะมันคือหมื่นวะ
โอ้โหแดนทำกำแพง
เล็ก
โอ้
เดี๋ยว
เออแม่งกูกดกระโดดบ่ถือเลยมันอยู่ไสวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูออกของใหม่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเลย
มึงเห็นกูอยู่บ่เนี่ย
นี่กูออกของใหม่กันแบบ
กูบ่เห็นคนกูเห็นแต่กอหญ้าแล่นหนีไป
เน็ตกูดีสุด
อ้าวเอเวน
หยอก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 
มัดตะละมัดเพื่อน
โอ้ยศกสิบห้าหนึ่ง
ที่หาพันยา
ก็จะตัดแก มึงกลับมาหยังหลับมาตรฐานมึงห้ามึง
กูเล่นบ่ถนัดเดะนี่กูกดกระโดดก็บ่ถูกกูเล่น พับจี มา
มันที่เขาได้อยู่บ่วะ
นั่นๆๆๆๆ
ใจเย็นพระเจ้า
กูกดนั่งบ่ถูกอิหยังเลย
มีการเป็นอายุโอเคอายุ
<laughs> ก็ยังกดกดยิงแล้วก็ตั้งบ่
มีเคบ๊อบกับไอ้หัว
กดไอ้วอก็ยังบ่ถูก นะ โอ้ยมั่วจัด
เฮ้ย
ขนาดกูกดแบบมั่วเดะนี่ เดี๋ยวก็
ไอ้หัวแดง
กูกดนั่งบ่ถูกจ้อย
เออซื้อปืนให้กูแน่
เออ
ซื้อดีเถิดให้แน่
เออไม่เจอ
ดีซื้อนะบักฮามึง
บ๊ายบาย
ไอ้บ้านนี่กูก็สิเข้ามา มันหยาอ่อนคัก
เดี๋ยว
วิ่งซื้อแน่
กูตั้งค่าใหม่ก่อน ไอ้บัวมาเอานำกูกูมีอยู่
วัดจะสื่อยังไง
ซื้อฟาร์มาส เอ เค ลูกซองยาว ปืนหยังอะ
กูบอกแล้วให้ซื้อนั่นให้กู
ฝ่ามา
เดี๋ยวกูซื้อปืนให้มึง
หรือโอเคนัมเบอร์วัน
เอาไปแล้ว
มันถือปืนนี้ยังไง
อย่าเพิ่งยิงเด้อ กูสิเอาปืนไปให้บักหัวแดงก่อน
กูได้ไอ้วอเลย
เอามาเอาให้มันมายิงปืนน่ะ
ซื้อใหม่อยู่บ่ใส่ได้อยู่บ่นี่เก่า
เออเด้อบ่ได้ดอก
ลองเบิ่ง
ไม่ได้หรอก
บ่ได้บ่ได้
ใส่เบิ่งล่ะบ่
เออตอนนั้นมันขับอยู่ตอนนี้มันก็สิใช้บ่ได้แล้ว
ได้รอเพียง
เดี๋ยวให้มัน
เออซื้อใหม่มันตัวน้อย
ซื้อใหม่
วิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
ตรงในวันใส่ได้อยู่บ่ตรงเลย
ไอ้บอลหัวเนี่ยเพียง
ได้อยู่
ไอ้บอลหัวเนี่ยแม่งล้มถือระเบิด
อืม โอ้โห
ไอ้บอลไอ้บอล
มึงอยู่ไสมึงอยู่ไส
ไอ้บอลอยู่
มาเอา อุ๊ย โอ้ยตายใจ โอ้ย
ไปอยู่เพื่อนไปโมงใหญ่ๆเด้อ
เออแปดโมงจังเมื่อ ตอนไหนเปดิ
มาเด็ดอยู่ปีไม่ใหญ่เมื่อยอยู่
โอ้โอ้กูว่ากับทุกช่องกูสิได้กดแชร์อยู่ แม่งกดยัง โอ้นี่เปิดสกิลลิงกูอัดโตมึงได้บัดนี้ โอ้ยหาทางกระโดดบ่ได้
เออ
กูว่ามีแววแพ้แล้วเว้ยกูกูนี่โอ้โหกูจะตายแน่
ยังคือมันหนึ่งขยับตัว กินฝรั่งรสไหม
หามึง
ยากัน เอ้าโอ้โหมึง มึงซุปเหรอ
บ่กูสุกชาวยา
มึงก็ออกมาดิกูสิซ้ำมัน
ที่น้ำวน กูจะเป็นแบบ
เดี๋ยวนี้โอ้ย
แม่งเดือนไม่โพด โอ้ยบอกกูพูดไป ปิ้งพันยากรเถอะ
โอ้นั่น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 แม่งปุ่ม
โอ้กูไม่ยิงหรอก
ปุ่มกูแบบมันนั่นมันไปกดไอ้วอนั่น นะพันยากล่องหนึ่งก็พอละ กูตกมาดีกว่า
อ๋อนี่
อ่ะ แม่งเอียงกดซบกับบดดีโอ้
เสียชีวิต
เกมกาก
หนาสมเพช
แต่กูจับกินในมือหันนี่นะหัวแตกก็ดีเด้อ
อืม
เอาหัวสองหมัด
เซ็งเลยอะ
หาสิบสี่หาสิบสี่
โอ้แม่งปุ่มปุ่มกูเล่นบ่เป็นเว้ย
ปืนไกลทิมหรอก
กูต้องมาหาแต่งค่าใหม่ เอาแม่งเต็มเลย พอละ เริ่มเสี่ยงดูเอาแล้วปืนส่ำนี้
วันนี้ไปเล่นกลางเนี่ย
มันเอาอีเด็กบ้าโอ้ยหีตกใจเบิดแดนมาแต่ไส
สองร้อยเมตร
ตายมึงตาย
หัวแตกครับ
กูปรับเท่าใดวะมันยังหมุนโทรศัพท์มันบ่บอกเลยได้แม่งโคตรมื่นเนาะมึงเบิ่งดิ
เฮ้ย กูยิงกูยิงตอนนี้ กูก็ยิงเอายิงเอาอยู่
มึงอย่าเบิ่งนะปิงเอามึงเบิ่งกูต้องปรับเท่าใดมันยังไงมึงเบิ่งฝุ่น
โอ้มันเรียนไป
กูมึงเบิ่งเลยถ้ายังกูยิงเดี๋ยว
<laughs> มึงก็อย่าเลื่อนแรงติมึงเลื่อนค่อยค่อย
แม่งเลื่อนไป เดือดไม่คอยมึง
กูยังบ่ปรับ มันเล่นยาก กูลองเบิ่งแล้ว แม่งมันก็ปรับบักหลายให้กูอยู่ ปรับเก้าร้อยพู้นกูแม่งกูเล่นบ่เป็นเลยแหละ
กูต้องปรับเก้าร้อยสี่สิบบ่หกร้อยสี่สิบเนี่ย
กู กูบ่ปรับเดะ กูปรับสามร้อย สามร้อยสี่สิบ
มันปรับมาให้ของกูสี่ร้อยสิบเอ็ด
มันปรับให้กูสามร้อย สี่สิบ ปึ๊บ
จุกมาทางนี้ครับตั้งไอ้วอ
โอ้แม่งปืนยิงบ่ออกอีกแล้วครับ ปืนกาก
จุกมาทางนี้ครับตั้งไอ้วออ้อมเต็มตั้งไอ้วอออกเพื่อ
โอ้ บักห่านี่แม่งโดดอ้อมไปอ้อมมาอยู่ บักห่านี่
ให้เจ้ากูแบบ
ห้องมันเปิดดีเดี๋ยวเราสิไปดีกว่า
เหมือนพันยาซื่อๆใจเย็น
กูยิงบ่ได้อีหลี
พันยาให้เป็นอย่างนี้ก็พันยา
เอ้ย โทรศัพท์กดว่าไป
โอ้ อ้อ
เอามันโทรศัพท์กดว่าไป
เอ้า โอ้ แม่งกูสิเลื่อนแม่งไปกดยิงอีกแล้ว
มันหาเงินกูได้กูบอกเลยกูหัวแตกแขนแม่ง
ถอดหัวไปก่อน
วางระยะร้อยเมตรเลยพันยาบ่ได้
โอ้ย
พันยามันอี อันยา
นั่นๆๆกูกดอิหยังบ่ถูกอีกอะ
กูก็เลื่อนบ่มันบ่ขึ้นหัว
กดยิงบ่ถูกกดตั้งเอาบ่ได้โอ้โห
บ่ไปโรงเรียนบ่โอ้ เรียน
อ๋อไอ้ว่ากูตั้งบ่ออกกูเอ้ยไอ้
ได้เก่ง
เอาแม่งมันมีอยู่สิ
เอ้ยเว้ย หัวตายครับ
ก็อัตโต
เกมโฮ ดีเจแบบ
กูเกือบตายแล้วแม่งวงบีดกู
กูสิลองไปปรับหกร้อยสี่สิบเบิ่งมันสิเลื่อนได้บ่
มึงต้องปรับสามร้อยสี่สิบ
รอบหน้าไปสั่งไม้มันจะ
มัน
มันใหม่
มันเลื่อนสามครับ เบา
มึงมึงเบิ่งกูเหลี่ยมตาบ่
บอกว่าอยู่บริษัทสวยงามเลย หาเด็กใหม่
คือมันหยัง
ซื้อมาสิ เงินมันฟักเหลือเฟือ
มึงขายมึงก็บ่มีเงิน
นะครับ ใช่ ใช่
กูได้ให้ไหลกูแล้ว
เดี๋ยวเอาไอ้วอ วันนี้ว่าไอ้วอที่เรียน
โอ้
กำลังไป
โอ้บักหัวแดง ดีแล้วกลับไปกลับมาอยู่ ยิงไม่ถือเข้าใจไหม
ตอนไอ้บ่อย
นั่นแค่ที่
มึงนีดแม่งไปใส่อีกแล้ว
เอาแล้วอยู่บ้าน
แค่ยิงบักนีดดีกว่า
จะมีหลวง
จักแม่งมันอยู่ไสก็บ่รู้ ไอ้ลูกซอกเฮ้ยอ้อ
เอาแม่งกดเลย
เออ ใจเย็นก่อนหัวแดงใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาไอ้วอออกอีด่า
กูพันยาก่อนมึงโดดขึ้นหัวกูออกไป
เดี๋ยวจอมันพันยาอยู่ป่ะ
บ่ จักแมงหมดแต่เลย อืม
ไม่มึงออกมานี่นิด นั่นกูยิงบ่ถือเลยแม่ง
เปลี่ยนมาขึ้นมา
กูจะตาย
นะ
มาจากตัดใจ นะ
เอาวงมาไป โอ้
โอ้กูมากูตาย
อ่ะแล้วกูอยู่บอกโอ้วิ่งไง ตายเบิ่งแต่เรียนมันเกาเหนียว
เลือดขีดเดียวเลยหลอดเลือดเติบ ตรงนี้สิบหลอดอะ
ระเบิดควันลดราคานะเหลือสองร้อย มันดึกหรือจำกัดบ่วะ คำว่าจำกัดนี่โอ้ย บอกเลย
มุนไปถึงจังหวัด
อืม อืม
เนี่ยถือระเบิดก้อนมาเอามาถิ่มให้กูเร็ว เออแต่มีคนในไลน์เนาะกูว่าเอาระเบิดก้อนมาถิ่มกันกูเป็นตำมวยเนี่ย เอาเก็บบ่ได้ นี่เอาไปซะไอ้เหี้ย
เปลี่ยน
เก็บบ่ได้
ไม่
เออ
มันเก็บได้เทื่อละลูก
มามา
โอ้แม่งปืนกูละเล่นบ่เป็นเว้
เรียน เรียนกันระเบิดควัน
ย โอ้โฮ มึงสิให้ยิงหัวจั่งใดมันลากบ่ได้เว้อ
อ้าวมันเป็นคน
เอ้ย กูไผวะนั่น แม่งเห็นได้อิหยังบ่รู้
เดี๋ยวมันนึกว่าแตกยี่เย่บ่กันเลย
พี่เด็กคุณจักนาที
กูแนมบ่เห็นเลย สิบสามนาที เฮ้ย มึงออกมาดิไอ้ไก่ นี่แน่
ตายกูตายค่ะอากาศ
เลือดนี่แหละออกมานี่เอ็ก
เอ้ามันอยู่ไสวะ
ข้างหลังนี่แหละ
เต้นท่าปักธงซะบ่
อยากให้
บักทง
โอ้ยเหี้ยแม่งบ้ามาอีกแล้ว
เนี่ยมึงเกิด
แม่งมึงเบิ่ง
เราแตกแล้วเก้า
โตแตกครับ <laughs> มันกำลังซ้ำศพอยู่แม่งเบิดเวลาซะก่อน
แรงธรรมดาเขาบ่ได้ดีอยู่บ่วะ
บ่
โอเคเป็นแรงธรรมดา มันยังสิ
อัปเดตแม่งบ่มีหยังเข้ามาใหม่เนาะ
เอาเหรียญเปลี่ยน เรื่องเวลาการเรียน
เออ บ่มีหยัง อิหยังเข้ามาใหม่แหน่บ่มี มีแต่ปืน
พี่สาวตาได้ทาเล่นเมื่อ
หมายถึงอัปเดตเนาะ อัปเดต
รถ รถอันนั้นอัปเดตขึ้นไปสไลด์เสร็จไป มันก็จะยิงเรา
แม่งกูตายอีกแล้ว
อู้ หัวแตกแล้ว
ไปสู้ไปสู้ไปสู้
เอาตัวตัวตัวอย่ามันไวเกินไปเดี๋ยวกูตาย
กูตั้งไว้บ่
แม่งกูแล่นมากูยิงหัวเฉย
กูกำลังไปเรียน
ไฮไลต์ไฮไลต์
หน่อย
แล่นมาแบบโดดตั้งไอวอลมา นัดเดียวนอนอยู่ ไปกองกับพื้นครับ
ไปหาอยู่
มันไปไสอีกแล้ว
เอาวงใหม่เลยที่หามึง
มึงเล่นบักดีวะ ออกมาให้กูยิงซะดีๆ
ต้องไปฟังเก่าเลยรู้แดง
ไปก่อน
อุ้ย มึงขึ้นไปทำอะไรทางเทิงอะ เอาตรงนี้อยู่ข้างหลัง
นัดเดียวเป็นสองนัด
กูต้องลงไปกันบ่
อายุอายุอายุ
กูขึ้นไปกูต้องลงมาแม่งมันไปจังใดกันแน่
บอกได้ครับวงสุดท้ายกูบอกเลยกูยิงหัวบ่ถือ กูต้องเต้นท่าท่าท่ากัน
เห็นออกว่าจีสร้างไว้ใต้ท้องโหลด เจ้าก็เป็นแบบ
กูบ่เล่นได้
นั่น
กูลงได้
เอาละครับเขาจะทำยังไงพ่อหนุ่มคนนี้
เราจะเล่นหัวตาไปสองบัตร
กูบ่เล่นได้
นั่นอู้ ยังกับที่บ่มีตาเล่นบ่
หัวแดงเข้าไปไงหันคือบอกมา
ก็อยู่ที่ไม่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวกูแดงเลยดิ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
โตขาโตเลยแม่
โอ้
ไอ้แม่นี่ก็โตตึงเลยผมว่า สองมือสองคนอยู่
<laughs>
เพราะว่า
กูสิตายแล้วกูสู้คนบ่ได้
มันโซกูบ่ถือ
นั่นนี่
กูโดดออกจากวงบ่ได้แม่งนี่
ไอ้เนี้ยมันก็สองคน มา
ถ้าถ้ากูจับปืนทันกูกูก็ตายคือเก่าเลือดกูเลือดหน่อยแฮง ไปต่อ
บ่ทันดึกดีกว่า
ไม่รอเลยนะ
จึงระเบิดควันไว้ เอาไว้ตอนถ่ายวงโอ้กูขาที่สองตัวนี้หัวแท้
รูบี้ยิงระเบิดควันตอนท้ายผมดีกว่า
เอ้ยอย่าตีเบิดเลยเมาละ
เอาไปหนัวเอาไปโจกัน
เออเอาไปโยนไปเป็นคอนเทนเนอร์ที่อ่ะ
โอ้ขนาดกูบ่มีกากูสู้ได้เฉย
กูก็ยังบ่มีกะ
ได้ยังเน็ตมัน
มึงโซกูบ่ถือ ไม่ถือก็บ่ฮู้ ปล่อยไปก่อนครับ
ไปยิงกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
จริง อ๋อไอ้ว่าก็บ่ตั้ง
หัวแดง เอาหัวแดงมาเติมในเวีย เติมสองร้อยสองร้อยบาทมันจะได้เยอะกว่า โอ้เติมในอันนั้นเนี่ยเราหยิบจะเติม
ดูระเบิดควันดีกว่า
ตัวใด
ไม่
นี่กูกันบ่
อืม
เฮ้ยอุ้ยเห็นเนียกว่าประกันนี่แบบแบบ
ก่อนจะเติมให้คอยนะ
โตบักไงนึง
ไอ้นี่ ที่นึกว่ามันเป็นผู้แดง
โอ้ย โอ้ย
นี่ระเบิดพอดีเลย
มึงใจเย็น
เดฟมาต่อตูกันเน็ต
ระเบิดขวดแม่
เออยาวดึกมาได้กู ว้ายโอ้โหโอ้โหเอ้ย
เนมกระเลียมกูน่าไปกระตาย
อีห่าไอ้ว่าเบิด
เอาระเบิด
เฮ้ย ไอ้เวน
ตกระเบิด
พวกไม่อยู่นี่ยังไง
เดี๋ยวไอ้เน็ตพันยาก่อน
เอ้าเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเยอะหลาม
บักโง่
กูจะมึงนี่ตายกูเลย
เดี๋ยวใจเย็น
มันยังหลวง
บักหามึงก็ให้มึงพันอยู่ดอกยามึงก็ไม่พันยังไงเนี่ย มึงยิงกูได้มึงพันนะเลือดเลือดหน่อยๆนึง
พันแล้วพันแล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แก้หมด
ให้อะไร
แล้วพันแล้วพันแล้ว
เลือกทาก่อนใช้ฮีโรอีก
เกมเกม
เอ้าฮีโรอีกกูบอก ได้